สูงกลางต่ำนี้อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำอักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูง อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลาง อักษรกลางนั้นมีเก้าตัว ไก่จิกเด็กตาย เด็กตาย บนปากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำ สามหมวดรวมกันพยัญชนะ สี่สิบสี่ตัว สามหมวดรวมกันพยัญชนะ สี่สิบสี่ตัว
ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในวิชาภาษาไทยนะคะของครูปุ๊กนะคะ ค่ะนักเรียนอาจจะรู้สึกแปลกใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เพราะว่าเริ่มต้นคลิปวิดีโอนะคะ ด้วยการที่ครูเปิดเพลงให้กับนักเรียนฟังนะคะ ซึ่งเพลงที่ครูเปิดให้นักเรียนฟังนั้นนะคะ ก็เป็นเพลงเกี่ยวกับอักษรสามหมู่นะคะ ดังนั้นนักเรียนหลายคนคงจะเดาไปแล้วนะคะ ว่าครูจะสอนในเรื่องของอักษรสามหมู่ใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้นะคะครูจะสอนในเรื่องของวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ ก็คือวรรณยุกต์และการผันเสียงอักษรนะคะ นักเรียนหลายคนอาจจะสงสัยว่าอักษรสามหมู่นะคะ เกี่ยวข้องอะไรกับการผันเสียงอักษรคะ ถ้าเกิดนักเรียนเกิดความสงสัยแล้วนะคะ ครูจะพานักเรียนนะคะไปหาคำตอบด้วยกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้ให้เตรียมแบ่งหนังสือเรียนนะคะ ภาษาไทยของเรานะคะ หรือว่าหนังสือแบบฝึกภาษาไทยของเรานะคะ ขึ้นมานะคะ ประกอบกันเรียนการสอนเนาะ โดยที่ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนนะคะ หน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ ถ้านักเรียนเตรียมหนังสือเรียนมาแล้วนะคะ ก็มาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ อ่านะคะก่อนอื่นเลยนะคะเรามารู้จักเรื่องของวรรณยุกต์กันก่อนนะคะซึ่งวรรณยุกต์ของเราเนี่ยนะคะก็คือเครื่องหมายที่กำหนดเสียงนะคะทำให้เกิดเสียงสูงต่ำในพยางค์หรือคำต่างๆนะคะซึ่งอย่างที่เขาเคยพูดบอกว่าเสียงดนเสียงของวรรณยุกต์ภาษาไทยเนี่ยหรือว่าคำศัพท์ของวรรณยุกต์ภาษาไทยต่างๆเนี่ยจะมีเสียงคล้ายกับเสียงของดนตรีนะคะก็คือมีเสียงสูงเสียงต่ำนะคะซึ่งเสียงเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าเสียงจากวรรณยุกต์นั่นเองนะคะเสียงสูงต่ำต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าเกิดจากวรรณยุกต์นะคะทำให้เกิดเสียงคล้ายๆกับเสียงดนตรีใช่ไหมคะซึ่งวรรณยุกต์ของเราจะประกอบไปด้วยสี่รูปห้าเสียงนะคะจดจำเอาไว้นะคะวรรณยุกต์จะมีสี่รูปห้าเสียงสี่รูปยังไงก็คือ คำว่ารูปเนี่ยก็คือเราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะคะก็คือเอกโทตรีแล้วก็จัตวาเมื่อเราเจอในคำศัพท์นะคะเราจะเจอทั้งสี่วรรณยุกต์นี้ชัดเจนเลยนะคะก็คือจะเจอรูปของมันนะคะสี่รูปนั่นเองนะคะแต่ทำไมมีห้าเสียงก็คือมันจะมีเสียงสามัญเพิ่มขึ้นมานะคะก็คือเสียงที่ไม่มีวรรณยุกต์นั่นเองนะคะเราเรียกว่าเสียงสามัญเนาะก็คือทั้งหมดจะมีสี่รูปและห้าเสียงถ้าสรุปรวมกันก็คือจะมีสามัญเอกโทตรีแล้วก็จัตวานั่นเองนะคะ เมื่อเราเรียนรู้เรื่องของ วรรณยุกต์แล้วนะคะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของการผันอักษรนะคะแต่ก่อนจะไปเรียนรู้เรื่องของการผันอักษรนักเรียนจะต้องรู้จักอักษรสามหมู่ก่อนนะคะเพราะว่าเรื่องของอักษรสามหมู่เนี่ยมันจะมีผลนะคะต่อการผันเสียงอักษรของเรานะคะซึ่งอักษรสามหมู่ของเราหรือว่าที่เราเรียกกันว่าไตรยางศ์คำว่าไตรเนี่ยได้มาจากคำว่าสามนั่นเองนะคะยางก็ย่อมาจากอักษรเกี่ยวกับคำว่าหมู่นั่นเองนะคะรวมกันไตรยางศ์ก็คือเป็นอักษรสามหมู่นะคะความหมายของมันเนาะ ซึ่งเราจะผันเสียงอักษรได้นะคะนักเรียนจะต้องรู้จักอักษรสามหมู่ก่อนซึ่งอักษรสามหมู่ได้แก่อักษรสูงอักษรกลางแล้วก็อักษรต่ำนั่นเองนะคะเหตุผลที่เราต้องเรียนรู้ทั้งสามอักษรนี้นะคะเพราะว่าการผันเสียงอักษรนะคะอันดับแรกเลยต้องเริ่มต้นก่อนว่าพยัญชนะไทยของเรามีทั้งหมดกี่ตัวคะนักเรียนอ่าให้ทายกี่ตัวนะคะก็คือสี่สิบสี่ตัวนั่นเองนะคะซึ่งสี่สิบสี่ตัวนี้จะมีเสียงของพยัญชนะอยู่ที่มันแบ่งเป็นเสียงสูงเสียงกลางและเสียงต่ำดังนั้นเมื่อพยัญชนะของเราทั้งสี่สิบสี่ตัวมันมีเสียงของตนเองอยู่แล้วเมื่อต้องเอามารวมกับเสียงของวรรณยุกต์ก็คือพยัญชนะครูใช้ตัวย่อเป็นพอพานนะคะบวกวรรณยุกต์ตัวย่อวอแหวน พยัญชนะบวกวรรณยุกต์เนี่ยเมื่อเราจะนำมาเรียงต่อกันหรือนำมาผันอักษรนะคะดังนั้นพยัญชนะก็มีเสียงอยู่แล้ววรรณยุกต์ก็มีเสียงของตนเองดังนั้นถ้าจะเอาทั้งสองอย่างนี้มารวมเป็นคำเดียวกันเวลาเราผันเสียงอักษรนะคะมันจะมีวิธีการผันเสียงอักษรที่แตกต่างกันนะคะซึ่งอักษรสูงเนี่ยเราจะสามารถผันได้แค่สามเสียงนั่นเองนะคะซึ่งอักษรกลางเนี่ยจะผันได้ห้าเสียงนะคะอาเขียนไว้อักษรสูงจะผันได้สามเสียงนะคะสามสอเนาะ ต่อไปอักษรกลางจะผันได้ทั้งหมดห้าเสียงเลยห้าสอนะคะ และอักษรต่ำก็เช่นกันนะคะจะผันได้สามเสียงสามสอนะคะซึ่งสามเสียงนี้หรือห้าเสียงนี้จะมีอะไรบ้างนะคะเราค่อยไปติดตามเรียนรู้เพิ่มเติมอีกครั้งนะคะในครั้งหน้าเนาะครั้งนี้ครูแค่จะอธิบายพื้นฐานให้นักเรียนได้เรียนรู้ก่อนนะคะว่าเราจะเรียนรู้ในเรื่องของการผันเสียงอักษรนะคะซึ่งการผันเสียงอักษรเนี่ยจะสืบเนื่องและก็มีความเกี่ยวข้องในเรื่องของวรรณยุกต์แล้วก็อักษรสามหมู่นั่นเองนะคะ ค่ะท่านเรียนพร้อมแล้วนะคะวันนี้ครูจะมาทำการอธิบายเรื่องของอักษรสามหมู่ก่อนเนาะหลายคนอาจจะมีความรู้พื้นฐานมาแล้วบ้างนะคะตอนที่เรียนป สอง ป หนึ่ง นะคะในเรื่องของอักษรสามหมู่นะคะหรือการผันเสียงอักษรนะคะดังนั้นก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ครูจะทำการวันนี้จะเป็นการทบทวนพื้นฐานความรู้เดิมของนักเรียนก่อนว่ามีความรู้เรื่องของอักษรสูงมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็เป็นการทบทวนความรู้ว่าให้นักเรียนเนี่ยสามารถจะเข้าใจในเรื่องของอักษรสามหมู่ให้ได้ก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปผันเสียงอักษรด้วยกันนะคะ อ่านะคะ อันดับแรกเรามาเริ่มจากอักษรสูงเลยนะคะซึ่งอักษรสูงเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวนะคะอย่างที่ครูให้ดูนี้เลยนะคะทั้งสิบเอ็ดตัวนะคะซึ่งสิบเอ็ดตัวนี้จะอยู่ในอักษรสูงนะคะซึ่งอักษรสูงเนี่ยจะผันได้สามเสียงนะคะ อ่าเรียนรู้แค่นี้ก่อนเนาะยังไม่บอกว่าเสียงอะไรบ้างนะคะอักษรสูงผันได้สามเสียงนะคะซึ่งหลักการจำอักษรสูงก็คือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันฐานศึกษานะคะอ่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันฐานศึกษานะคะจำไม่หมดจดดีกว่าจำนะคะให้นักเรียนจดเอาไว้นะคะจดหลักการจำเอาไว้ลงในหน้าที่สี่สิบสี่นะคะตรงอักษรสูงนะคะหลังอักษรสูงให้นักเรียนจดคำนี้ลงไปนะคะผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันฐานศึกษานะคะหลายคนเวลาเจอเป็นพยัญชนะแบบนี้อาจจะลืมนะคะไม่สามารถจดจำได้เนาะดังนั้นจะใช้เป็นประโยคยาวๆถึงแม้จะเป็นประโยคยาวแต่ว่าเวลานักเรียนอ่านบ่อยๆและฝึกการท่องจำบ่อยๆนักเรียนจะสามารถที่จะท่องจำเรื่องของคำเหล่านี้ได้นะคะแล้วก็จะสามารถ นำไปใช้ได้นะคะอ่านะคะให้เรียนจดแล้วนะคะหรือใครจดไม่ทันนะคะให้หนูหยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนนะคะแล้วก็จดให้เสร็จก่อนนะคะหลังจดเสร็จแล้วค่อยกดคลิปวิดีโอเล่นต่อนะคะ อ่าเนาะใครจดแล้วนะคะวันนี้อักษรสูงจบไปนะคะเรียนรู้พื้นฐานก็พอนะคะเป็นการทบทวน ต่อมา สูงแล้วนะคะเราก็มาเรียนรู้เรื่องของอักษรกลางนะคะซึ่งอักษรกลางจะมีทั้งหมดเก้าตัวด้วยกันนะคะได้แก่ พยัญชนะเหล่านี้เลยเก้าตัวนี้นะคะอ่านะคะแล้วก็มีหลักการจำง่ายๆก็คือไก่จิกเด็กตายแล้วก็เด็กตายบนปากโอ่งนะคะอ่านะคะตอนนี้ให้จดไว้ก่อนนะคะจดไว้ในหนังสือเรียนของเราเลยนะคะเป็นหลักการจำง่ายๆหลังคำว่าอักษรกลางนะคะตรงหน้าสี่สิบสี่นะคะให้นักเรียนจดไปว่าไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะเป็นหลักการจำง่ายๆหรือใครจะจดพยัญชนะเหล่านี้ไปด้วยก็ได้นะคะลงในหนังสือไปเลยนะคะหนังสือนั้นเป็นของเรานะคะสามารถขีดเขียนได้นะคะแต่ต้องเป็นเรื่องที่เป็นสาระความรู้เนาะไม่ให้วาดรูปเล่นติดหนังสือนะคะ อ่าแล้วก็จบไปเรื่องของอักษรกลางเนาะใครจดไม่ทันให้หนูหยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนนะคะแล้วค่อยเล่นต่อเนาะ อ่าเมื่ออักษรกลางไปแล้ว นะคะเราก็จะมาถึงอักษรต่ำนะคะซึ่งอักษรต่ำของเราจะแบ่งเป็นอักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดียวอีกทีนึงนะคะซึ่งมันก็จะมีวิธีการผันเสียงอักษรที่แตกต่างกันอีกทีนึงนะคะวันนี้อย่างที่ครูบอกนะคะจะเป็นการทบทวนพื้นฐานเท่านั้นนะคะเราจะยังไม่ผันเสียงอักษรเนาะเพราะว่าเราไม่สามารถผันเสียงอักษรได้จากทางออนไลน์แบบนี้นะคะดังนั้นเดี๋ยวรอนักเรียนกลับมาเรียนปกตินะคะกลับมาเจอหน้าครูนะคะครูจะพานักเรียนมาฝึกการผันเสียงอักษรไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งอักษรต่ำคู่ของเราเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งหมดยี่สิบสี่ตัวด้วยกันนะคะโดยจะแบ่งเป็นอักษรคู่แล้วก็อักษรต่ำเดี่ยวนะคะอย่างที่ครูบอกเนาะซึ่งอักษรต่ำคู่ก็จะมีสิบสี่ตัวนะคะ อักษรต่ำยี่สิบสี่ตัวนะคะจำง่ายๆแบ่งเป็นอักษรต่ำคู่สิบสี่ตัวนะคะได้แก่คำเหล่านี้เลยนะคะให้นักเรียนจดลงไปนะคะ จำไม่หมดจดดีกว่าจำนะคะ บางคนอาจจะจดจำได้แต่เวลาผ่านไปนักเรียนก็จะหลงลืมนะคะดังนั้นเวลาเราจดเอาไว้เราสามารถกลับมาทบทวนความรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ อ่ะต่อไปหลักการจำก็คือพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนะคะอ่าอันนี้ตักการจำง่ายๆเนาะพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนะคะจดลงไปในหนังสือเลยนะคะอักษรตามหนูก็เขียนไปว่าแบ่งเป็นตามคู่ได้แก่พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนะคะนี่คือน้องอักษรต่ำคู่นั่นเองนะคะจบเลยเรื่องของอักษรต่ำคู่นะคะ มาต่อไปเรื่องของ อักษรต่ำเดียวนะคะ ก็คือจะมีทั้งหมดสิบตัวนะคะ อักษรต่ำเดี่ยวสิบตัวเนาะ ก็คืออันดับแรกเนี่ยต่ำคู่เรามีสิบสี่ใช่ไหมคะอ่าต่ำเดี่ยวอีกสิบนะคะ ก็คือรวมกันเป็นยี่สิบสี่ตัวนะคะ ซึ่งอักษรต่ำเดี่ยวของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมดสิบตัวนะคะ ต่อไปนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีหลักการจำง่ายๆก็คืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะคะจำไม่หมดจดดีกว่าจำนะคะ ให้จดลงไปในหนังสือเรียนเลยนะคะ เอาไว้ทบทวนความรู้เนาะ เพราะว่าครูจะไม่อธิบายแบบนี้เยอะนะคะ เวลาครูมาสอนแล้วนะคะ ถ้าถึงเวลาที่เรากลับมาเรียนออนไลน์ปกติ ครูจะให้นักเรียนฝึกการผันเสียงอักษรเลยนะคะ ดังนั้นนักเรียนต้องทบทวนในเรื่องของอักษรต่ำเดียว ต่ำคู่กลาง แล้วก็อักษรสูงให้เกิดความเข้าใจก่อนนะคะ อ่าจบแล้วนะคะ เรื่องของ สอนของเราวันนี้นะคะ สรุปก็คือวันนี้เราเรียนในเรื่องของวรรณยุกต์แล้วก็เรื่องของการเรียนเรื่องของอักษรสามหมู่นั่นเองนะคะ เพราะว่าทั้งวรรณยุกต์แล้วก็อักษรสามหมู่นี้จะเป็นพื้นฐานในการผันเสียงอักษรของเราต่อไปนะคะ ดังนั้นวันนี้แค่เป็นการทบทวนพื้นฐานความรู้นะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะไม่มีการบ้านนะคะ แต่ว่าครูมีงานสั่งงานให้นักเรียนไปทำก็คือให้นักเรียนถ่ายรูปตนเองตอนขณะเรียนออนไลน์อยู่นะคะ หรือใครที่มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะคะ ไม่สามารถถ่ายตอนเรียนได้ เพราะว่าต้องใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ ในการเรียนอยู่นะคะ ให้นักเรียนใช้วิธีการ ถ่ายรูปเซลฟี่ตนเองคู่กับหนังสือเรียนเลยนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปตัวเองเปิดกล้องหน้าเซลฟี่คู่กับหนังสือเรียนมานะคะ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ ดังนั้นนะคะ นักเรียนที่มีโทรศัพท์หลายเครื่องหรืออาจจะอยู่กับผู้ปกครองนะคะ ก็ขอผู้ปกครองเนี่ยถ่ายรูปตอนเรียนหนังสือก็ได้ ตอนดูคลิปวิดีโอครูเนาะ ส่งมาให้ครูในไลน์ส่วนตัวนะคะ แต่ถ้านักเรียนคนไหนนะคะ มีโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวนะคะ นักเรียนไม่ต้องกังวลไปนะคะ ก็คือเรียนรู้ให้จบก่อนนะคะ เรียนให้เกิดความเข้าใจก่อน จากนั้นนะคะ ถือหนังสือเรียนเปิดหน้า สี่สิบสี่ ขึ้นมาและถ่ายเซลฟี่นะคะ ถ่ายหน้าตัวเองเนี่ยนะคะ เปิดกล้องหน้าถ่ายมา ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ แล้วก็ย้ำอย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ชั้นเลขที่นะคะ ส่งมาให้กับครูในไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะ เพราะว่าครูทำการเช็คชื่อนักเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ และเราจะไปเก็บแต้มกันตอนเปิดเรียนนะคะ ว่าใครที่เรียนออนไลน์บ้าง และใครที่ยังที่ ไม่ได้เรียนออนไลน์ และใครที่เรียนออนไลน์ แต่ว่ายังไม่ได้ส่งงานนะคะ ให้นักเรียนทยอยส่งงานได้เลยนะคะ หรือใครอาจจะมาส่งตอนเปิดเทอมก็ได้นะคะ แต่ว่าให้หนูแจ้งครูล่วงหน้าก่อนเนาะ เพราะว่าครูจะได้ทำการเช็คไว้ให้ว่าบางคนหายไปเลยไม่ส่งงานและไม่มีการรายงานครูเลย ครูก็ไม่รู้ว่านักเรียนจะเรียนหนังสืออยู่ไหมนะคะ หลายคนเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ อ่าเมื่อเราเรียนรู้เสร็จแล้ว นี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เป็นการทบทวนแค่ความรู้พื้นฐานนะคะ ไม่มีงานอะไรมากนะคะ ให้โดยดังนั้นเมื่อเราไม่มีงานนะคะ สิ่งสำคัญของนักเรียนตอนนี้เลยก็คือกลับไปทำงานของตนเองที่ยังค้างคาอยู่นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยของครูนะคะ หรือใครที่ทำรายวิชาภาษาไทยเสร็จแล้วให้หนูกลับไปทบทวนและไปทำงานในวิชาอื่นให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นชั่วโมงนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนรู้เสร็จแล้ว เวลาที่เหลือหลังจากเรียนเนี่ย ให้นักเรียนกลับไปทำงานที่ค้างอยู่นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ครูเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังทำงานไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าที่ส่งมาก็ยังส่งมาไม่เยอะเนาะ แต่นักเรียนที่ส่งงานมานะคะ ครูก็ขอกล่าวชื่นชมนักเรียนนะคะ ที่มีความตั้งใจเรียนในการเรียนออนไลน์เนาะ ถึงแม้เราจะไม่ได้เจอหน้ากัน แต่นักเรียนก็ยังมีความตั้งใจในการเรียนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ หากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ ทักมาสอบถามได้ในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ และที่สำคัญนะคะ ให้นักเรียน กลับไปทบทวนเนื้อหาที่เรียนให้ เกิดความเข้าใจเนาะ และให้นักเรียนติดตามข่าวสารในไลน์กลุ่มให้ อย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าจะมีการแจ้งข่าวสารต่างๆนะคะ ในการเปิดเรียนหรือปิดเรียนนะคะ ให้นักเรียนติดตามข่าวสารอย่างสม่ำเสมอนะคะ จะได้ทันเหตุการณ์ต่างๆ และมาเรียนได้อย่างถูกต้องนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ